One two three น้อง
โอ้โห นั่นพยูน โอ้นั่นปลาบึก โอ้ย นี่มันปลากระเป้านี่วะเนี่ย ข้างหน้า มีชะโดด้วยเฮ้ย ข้างหน้ากระป๋อง อ้าว มีแมงป่องแถมอีกตัวด้วยเลยโอ้โหไม่เคยพบเคยเห็นสารพัดสัตว์น้ำทั้งนั้นเลย
วางอะไรเป็นเครื่อง ไม่มีอะไรทำหรือไง ไม่เคยเห็นคนสวยเล่นน้ำหรือไงใช่ไอ้หน้ามืด ว่าจะมามองอีก ไอ้กระหล่ำเน่า ไอ้หนอนพันแขนง ไม่มีอะไรทำหรอ จะบ้า
พระเจ้าช่วย มากันเป็นโขงเลย สงสารคนล้างสระ คอลีนเอาไม่อยู่ น่าเวทนาจริงๆเลย